โอเค แล้วฮันนี่อยู่ไหนคะ
อันสุดท้ายนะคะ แฟนจ๋าอยู่ไหนคะ
<laughs> เบกกี้บอกว่าไม่เหลือมัมหมี่แล้ว เออไม่เป็นไรยังมีมัมหมี่โซอยู่ตรงนี้นะ เออเอาล่ะวันนี้นะคะเป็นการเปิดตัว Friend of JUV อย่างเป็นทางการ เราจะต้องให้น้องเบกกี้แนะนำตัวรวมถึงทำท่าโพสท่าสไตล์แบบสู้แสงแบบแซ่บที่สุด โอเคไหมหนูพร้อมไหม
แนะนำตัวก่อนใช่ไหมคะ
แนะนำตัวก่อนพร้อมท่าโพสแบบแซ่บที่สุด
ยังไงดีสด
เดี๋ยวให้หนูคิดตรงนี้สดๆเลย เดี๋ยวพี่โซจะขยับมาตรงนี้ ให้แฟนๆได้ถ่ายหนูแบบเต็มๆนะคะ
โอเค
โอเคถ้าพร้อมแล้ว แนะนำตัวเลยจ้ะ
แนะนำตัวก่อนนะ แล้วค่อยทำท่า
<laughs> ได้เลย
โอเค สวัสดีค่ะเบคกี้อาร์มสตรองนะคะ
ลูกสาวโตแล้ว <laughs> ขอเสียงกรี๊ดทีกับเบกกี้หน่อยค่ะ โอ้โห ดีใจแทนน้องมากๆเลย วันนี้เบกกี้รู้สึกยังไงบ้าง แฟนๆมาให้กำลังใจเราเยอะเลยค่ะ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ คนมาหาเยอะมากๆจริงๆ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะที่เชิญหนูมางานนี้ แล้วก็ให้หนูเป็น Friend of JUV นะคะ ดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นว่าปีนี้จะได้เจออะไรกันบ้างค่ะ
ถูกต้อง ถ้ารักเบกกี้ก็ต้องรัก โอ้ยเห็นไหมรักเบกกี้เรารักใครนะคะ
เก่งมาก
เก่งมากเอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราพูดคุยกันสองคนเนี่ยอาจจะมีข้อมูลน้อยสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เราจะต้องเรียนเชิญท่านผู้บริหารขึ้นมาพูดคุยกับเราเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ
ได้ได้ค่ะ
เบกกี้ขาเรามาโพสท่าท้าแดดกันตรงนี้แป๊บหนึ่ง อุ้ยขอโทษจ้า เราโพสท่าท้าแดดกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนี่เลย ให้คุณพี่เขาแบบเซตเก้าอี้กันก่อนนะจ๊ะตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะคะ
โอเค
เรียนเชิญนะคะคุณนิชานหรเวชกุลค่ะ ขึ้นพูดคุยกับเราอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เรียนเชิญค่ะ ครับ น้องเบกกี้นั่งเลยค่ะ คุณนิชานเชิญนั่งเลยครับ เอาล่ะ มาแล้วนะคะถึงช่วงการพูดคุยกันตรงนี้นะคะโซเชียลว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะอยากรู้เลยวันนี้ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้รับตำแหน่งเป็น Friend of JUV คะ
ครับผมก็แบรนด์ JUV นะครับเราต้องการจะสื่อถึงคนรุ่นใหม่เนาะซึ่งเขาเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของเรา เป็นคนที่มี passion ในการดูแลตัวเอง ชอบออกไปค้นหาทดลองสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับ แต่คนกลุ่มพวกนี้เขาก็ยังใส่ใจให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ในประสิทธิภาพของมันนะเนาะ เราก็เลยมองว่าด้วยแบรนด์ image ของเราเนี่ยครับคือเราก็เป็นแนวสนุกสนานสดใสมีพลัง เราก็เลยอยากจะนำจุดเนี้ย มาเป็นจุด ที่ทำให้คนรู้จัก ว่าเราไม่ใช่กันแดดทั่วไปนะครับแต่
อืม
JUV sunscreen เนี่ย JUV กันแดดเนี่ยเป็นกันแดดออร์แกนิกนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมาพร้อมคอนเซปต์นี้นะครับ สนุกทุกแสง JUV กันแดดออร์แกนิก
อ่า
ครับ
แต่คุณนิชานคะลูกสาวซ่ามากเลยนะคะสนมากเลยนะคะรับมือไหวไหมคะ
ครับผม น่าจะไหวนะครับ คือด้วยที่แบรนด์เรานะครับ เลือกพรีเซนเตอร์คนล่าสุดเป็นน้องเบคกี้เนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าน้องมี character เนาะมีหน้าตาน่ารัก มีความสดใสขี้เล่นเมื่อกี้ที่ร้องเพลงก็ขี้เล่นมากเลย มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือผมว่าเหมาะกับภาพลักษณ์ของแบรนด์เรามากเลยนะครับ แล้วก็อีกทั้งน้องก็ ดูเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่